รื่องรู้อะไรเลย เออ พ่อกับแม่น่ะ ของเด็กน่ะนะรู้ดี เออ รู้ดี เออ แล้วก็บ้านสามหลังน่ะนะก็รู้ดี เออ มันไม่ยอมหรอกค่ะ ใส่ร้ายลุงอย่างเดียวนี่แหละค่ะ มันมัวตั้งแต่หาเรื่องหาเล่ามาใส่ร้ายป้ายสีให้ลุงแหละแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่แหละ เออ มันลืมไปแล้ว พวกนี้มันลืมไปแล้ว วันที่ 11น้องเฮียน่ะ อัน 1 2 3 4น่ะ คนในกลุ่มเครือญาติพี่น้องน่ะ มันพากันไปอยู่ไสมานั่นน่ะ เออ มันพากันไปไสไปไส มันคือบ่ออกมาเว้าแน่ เออ อันบักหน้าขาวน่ะ มึงคือบ่ออกมาเว้ามาบรรยายแน่ เออ ญาติพี่น้องน่ะ แต่ละคนแต่ละคนน่ะนะ เออ ทางพุ่นน่ะนะ เออ พากันลอยไปหาเด็กน้อยยามกลางค่ำกลางคืนจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ มันคือบ่ออกมาเว้าแน่บักหน้าขาวนั่นน่ะ เออ มันเป็นหยังมันคือมาลำลีลำไรตั้งแต่เรื่องลุงกับป้าแท้ เออ ลุงป้าก็ย้ายมาที่สกลนครแล้ว เออ เขาสิมาเฮ็ดอีหยังน่ะ มันก็จะเป็นหนักส่วนหัวหยังของมึงอะน่ะ เออ โอ้ยเนาะ คันเว้ามาน่ะปีดๆปีดๆขึ้นมาเลยนี่นะ เออ เงือดหลายเงือดหลาย อย่าลืมเด้อคุณตาเอ้ย คุณตาชาญเอ้ยเจ้า ออกมาบรรยายคนทั่วโลกเขารู้ได้บัดนี้ ซุมเจ้าพากันขึ้นไปเฮ็ดอีหยังกันแน่นั่นน่ะ เออ ข้อยเข้าไปฟังแล้ว ข้อยเข้าไปฟังอีกนั่นคลิปของคุณหนุ่ยน่ะ เออ ลุงป้าสิได้พ้นมลทินสักทีน่ะ เออ ซุมเจ้าเฮ็ดอีหยังไว้กับลุงกับป้า ซุมเจ้าเว้าจั่งใดไว้กับลุงกับป้าก็เตรียมรับกรรมไป เออ ข้อยสิบอกให้เด้อ ข้อยสิบอกให้เด้อ เออ สบายดีป้าออนค่ะ สบายดีอยู่ค่ะ สบายดีอยู่ค่ะ แล้วตาชาญทำไมไม่พูดตั้งแต่วันแรกคะ ก็คือว่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่กี้ก็คือว่าเนาะ คุณตาเพิ่นก็อยู่บ้าน อยู่นำคุณหยอกคุณยาย อยู่นำลูกนำหลานทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ เออ บัดนี้เพิ่นมาอยู่คนเดียวเด้บัดนี้ เออ เพิ่นมาอยู่คนเดียวอยู่เฮือนลุงกับป้าเด้ซั่น เออ มาเฝ้าเฮือนให้ลุงให้ป้าก็ว่าได้เนาะ บ่แม่นดอกเป็น รปภ. แล้วน่ะ เออ มีแต่อันบักอันหน้าขาวน่ะเรียกพ่อว่าเป็น รปภ. ให้อัน เฝ้าบ้านให้ป้าแตนนั่นบ่แม่นดอก พ่อก็คือพ่อเนาะ เพิ่นเฝ้าเฮือนให้ลูกให้หลานก็เป็นเรื่องปกติ แต่กี้แต่ก่อนก็ปู่พ่องก็ไปเฝ้าให้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ พ่อแม่ก็ต้องไปเฝ้าบ้านให้ลูก มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อันนี้แต่ว่ามันหันคิดไปโพน ว่าลุงป้าให้พ่ออุ้ยเนาะ ให้พ่ออุ้ย ให้คุณตาไปเฝ้าบ้านให้เป็น รปภ. ให้ว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ ความคิดแต่ละคนมันบ่คือกันแบบนี้ล่ะ จัดไปจับป้าอรว่าซั่นว่าค่ะ ข้อยก็อยากเว้าหลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าเวลาข้อยก็มาไล่แล้วแหม เจ้าอย่าลืมเด้อคุณ FC เอ้ย ไลฟ์หน้าเนี่ยข้อยสิปีดปาดปีดปาดจัดน้ำหนักให้อยู่ ไลฟ์หน้าเนี่ย ไลฟ์นี่ก็ชั่วโมงกว่าแล้ว อย่าลืมนะคะคุณ FC นะคะ ฝากเข้าไปบอกคุณตาด้วยนะคะ ให้คุณตาออกมาพูดชี้แจงนะคะ วันที่ 12 คุณตาขึ้นไปถ้ำจริงหรือเปล่า ให้ออกมาพูดให้สังคมเขารับรู้ด้วยนะคะ เขาจะได้หูตาสว่างนะคะ นิกกี้ นิกกี้ นิกกี้บนล่างน้อง เจอแต่ขนหมาเจ้าซูโม่ บ้านน้าต่อเต่า อยู่มาไม่นานซูโม่ตายเฉยเลย หมา วงเล็บหมาซูโม่โดนเก็บ <laughs> เอ้า เว้าแล้วกับป้าอรกะขอถามเนี่ยว่าหมาซูโม่ตายอีหลีบ่ เฮ้อ หรือจะเว้าตลกตลกซื่อๆ บ่ นิกกี้เอ้ย <laughs> แม่นค่ะ ตาคงอยากจะพูดความจริง แต่คนในครอบครัวไม่ แม่นค่ะ บ่ให้เว้าเนาะค่ะเนาะ สระไอไม้มลายเนี่ย หมายความว่าไม่เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยๆ ออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้ว จั่งใดจั่งใดกับป้าอรก็ฝากเด้อค่ะเด้อ ฝากไปคุณตาออกมาเว้าผ่านสื่อผ่านไลฟ์เด้อค่ะเด้อ ว่าเรื่องที่คุณตาเว้ากับอัน เว้าพูดคุยกับคุณนุ้ยเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือบ่เรื่องจริงเนี่ยนะ มันสิได้แชร์ๆ แชร์ๆ ต่อกันออกไปนะคุณ FC บ่แม่นหยังดอกค่ะ เรื่องราวมันก็สิได้จบสักทีเนาะค่ะเนาะ เรื่องก็เกิดมาตั้ง 2 ปีแล้ว หลายคน หลายคน หลายคนก็อยากฮู้เนาะค่ะเนาะ ว่าผู้ใดมาเฮ็ดเด็กน้อยคนนี้ แต่ที่แน่ๆ จั่งใดป้าอรก็ฟันธงค่ะ อยู่ตรงกลาง อยู่กับความเป็นธรรม อยู่กับความยุติธรรมนะคะ ยังไงยังไงก็ฟันธงว่าลุงนะคะ กับป้านะคะ ไม่ใช่ผู้กระทำนะคะ ลาวเฮ็ดบ่ได้ดอก ลูกหลานลาว ลาวก็แพงเนาะ แต่พวกมันนี่พยายาม พยายามหาเรื่องมาให้ลุงมาให้ป้า เห็นลาวทุกข์ เห็นลาวยาก เห็นลาวบ่มีฝาบ้านอยู่ หาเรื่องหาราวมาให้ลาว คิดว่าลาวสิบ่มีอันทางสู้ละมั้ง ก็เลยโยนมาให้ลาวเต็มๆ เลย ซุเจ้าอย่าคิดเด้อ ซุเจ้าอย่าคิดว่าซุเจ้าสิชนะนั่นน่ะ อย่าคิดอย่าฝัน อย่าคิดอย่าฝัน บ่แม่นหยังดอก ซุเจ้าเฮ็ดหยังไว้นั่น ทางฟ้านั่นเพิ่นเบิ่งอยู่เด้ ทางฟ้านั่นน่ะ เทวดาเพิ่นเบิ่งอยู่ คนอื่นนั่นบ่เห็นซุมเจ้าเฮ็ดนั่นน่ะ แต่ว่าเทิงฟ้านั่นเห็นเด้อ เห็นเด้อ ระวัง ระวัง ให้ทุกข์แก่ท่านน่ะ ทุกข์นั้นถึงตัวนั่นน่ะ ได้ยินอยู่บ่หูนั่นน่ะ เว้านั่นน่ะ เข้ามาฟังเด้อ บักหน้าขาว บักนอนนานั่นน่ะ แนะนำเด้อ ป้าอรแนะนำให้เขาไปเบิ่งนั่นน่ะ คลิปของคุณนุ้ยน่ะ นุ้ยอันพากินพาเที่ยวนั่นน่ะ ว่าพ่อเจ้าเว้าอิหยังไว้นั่นน่ะ พากันออกมาเว้าแหน่ ออกมาเว้าให้สังคมเขาหูตาสว่างแหน่นั่นน่ะ มันแม่นเรื่องจริงบ่ หรือว่าคุณตาลาวเว้ามโนมโน ฮะ พากันออกมาเว้าเด้อ พากันออกมาเว้าเด้อ สิถ่าฟังเด้อ สิถ่าฟัง นิกกี้ซูโม่ตายจริงค่ะป้าอร อ๋อเหรอคะ อ้าว คือว่าจั่งซั้น โดนเก็บอีหลีบ่ นี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เวรกรรมมีจริงเนี่ยนะคะ คุณเอฟซี บ่เจอขนนิกกี้เด้ แต่ว่าเจอขนนั่นซูโม่ เท่าที่ป้าอรได้เข้าไปฟังเบิ่งข่าวค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ำคืนนี้ป้าอรก็พูดมาเยอะแล้วนะคะ